สวัสดีครับ วันนี้ RT 100นะครับ มาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ขอสัมภาษณ์เจ้าของรถหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
วันนี้มีสุภาพสตรีนะครับ
เยี่ยมมาก
มาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้า ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับ
โคโรนา Mark 2 RT 61ค่ะ
โคโรนานะ ไม่ใช่ไวรัสนะโคโรนา
ไม่
โอเคครับเดี๋ย
แจ่มเลย
วลองเจ้าของรถนะครับ ลองขึ้นรถแล้วก็หมุนพวงมาลัยให้ผมหน่อย นะครับ เป็นสุภาพสตรีสองท่านเลยครับ น่ารักทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้
เนี่ยค่ะหมูมือเดียวเลยค่ะ
มือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับตะกี้ลองไปขับดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เบามากเลยพี่
นะครับ อันนี้ใครแนะนำมาครับ
อันนี้เห็นในโพสต์ใน Facebook มาในกลุ่มเรโทร
แล้วเห็นว่ารู้จักพี่อะไรนะพี่มารุต
ใช่มีพี่พวกพี่มารู้อะไร
พี่มารุตก็เคยมาติดไปแล้วเขาก็แนะนำว่าโอเคใช่ไหมครับแนะนำกันมา
จ้ะ เขาพี่ถามสอบถามพี่เขาพี่เขาก็บอกว่าดี
ดีนะครับนะฮะโอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โชคดีนะครับ